ICONSIAM ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สมาคมของขวัญของชำร่วยไทยและของตกแต่งบ้านและพันธมิตรร้านค้า จัดงาน ICONSIAM World of Gifts สองพันยี่สิบสอง ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เจริญนครฮอลล์ชั้น M และรัษฎาฮอลล์ชั้น หนึ่ง ICONSIAM พบกับมหัศจรรย์โลกของขวัญสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขให้ทุกคนได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆ ด้วยของขวัญสุดพิเศษตระการตากับอาณาจักรของขวัญกว่า หนึ่ง ล้านชิ้น ตอกย้ำ The Iconic Gifting Destination ที่ยิ่งใหญ่และครบครันที่สุด ตอบทุกไลฟ์สไตล์ผู้รับให้ทุกคนได้เลือกสรรของขวัญชิ้นพิเศษ มอบให้แก่คนพิเศษในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ เติมเต็มช่วงเวลาแห่งความสุขไปด้วยกัน โดยการจัดงานในครั้งนี้พบกับผลิตภัณฑ์ไฮไลท์จากร้านภูฟ้า ที่อัญเชิญพรพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และภาพวาดฝีพระหัตถ์กระต่ายและสุนัขเพื่อนรัก ที่ชอบแหงนหน้ามองจันฉายด้วยกันในคืนวันเพ็ญอย่างมีความสุข มาปักและพิมพ์ลายลงบนผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้มีความสุข สนุกสนาน ร่าเริงและอบอุ่นตลอดปีเถาะ ตลอดจนร้านค้าจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่เน้นจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากคนพิการ และผลิตภัณฑ์จากศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวรัตนาภาจังหวัดขอนแก่น อีกทั้งภายในงานก็ยังพบกับร้านค้าหลากหลายแบรนด์ใน ICONSIAM ที่ยกขบวนของขวัญมาให้เลือกซื้อกันอย่างมากมายค่ะ
การมาซื้อของขวัญในงาน ICONSIAM World of Gift นะคะ นอกจากท่านจะได้ของขวัญที่ถูกใจให้กับคนที่ท่านรัก และยังเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในงานก็จะจัดถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์มีหลากหลายนะคะ อย่างเช่นกระเป๋านะคะ แล้วก็เป็นเอ่อผ้าผ้าสีธรรมชาตินะคะ รวมทั้ง gift set แล้วก็มีพวกแมสมีเอ่อหลายๆส่วนนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาเลือกซื้อสินค้าได้ค่ะ